Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวเซตทำสไลม์จากร้าน WZ Cafe นะคะ หรือว่าจากร้านพี่หวายนะคะ โอเค นี่นะคะก็ นี่นะคะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามา แกะกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ทำนะแค่มา รีวิวเฉยๆนะคะ แต่ถ้าทำก็จะลองทำในคลิปอื่นนะคะ คือตอนนี้ คลิปจากกล้องเยอะเยอะมากเลย นี่ค่ะออกมาแล้วกลิ่น กระปุกนะคะเป็นกระปุก เยอะอะ เอาตรงนี้แล้วกัน เป็น เป็นฝา ไม่รู้ว่าหมดยังเป็นไม้พาย โอ้โอ้ได้ฟรีเลยค่ะ นะคะไม้พาย จะไปเป็นถ้วยตวงได้ฟรีอีกแล้วดีใจเฟอร์ แล้วก็จะเป็น มันไม่ใช่สไลม์นะคะมันเป็นกาวค่ะ อันนี้นะคะ ต่อไปเป็นน้ำยา จะไม่ลองทำนะคะยังไม่ลองทำแค่รีวิว เป็นกาวใส กาวใสอันนี้กาวขุ่นนะคะ glitter นะคะจะเป็น glitter สีชมพูอันนี้ คือเราดูเขารีวิวอะเขาบอกว่ามันคือผงมุกแต่พอเขาใส่อะ มันคือ glitter สีเงินนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้อีกอันหนึ่ง ประมาณนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น สีนะคะ อยากได้สีมากเลยตอนนี้ก็ได้แล้วเพราะว่า มาจากเซตนี้นะคะ ต่อไปเป็นกลิ่นค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์นี้ นี่นะคะคืออุปกรณ์ทั้งหมด กระเถิบ กระเถิบ กระเถิบมา กระเถิบ มามานี่ มานี่ ก็นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่มาจาก ถุงนี้นะคะ เออด้านล่างมันมีแบบ ด้านล่างมันมีแบบนี้ด้วยนะคะแต่ก็ช่างมันนะคะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาลองทำกันค่ะเย้สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ